ค่ะวันนี้น้องพิมใส่เสื้อโกโกวาด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อสีเหลืองแล้วก็มีเสื้อสีส้ม
โอ้สวยมากเลยวันนี้ วันนี้จะพามาดูอะไรครับ เข้าเวรวันที่สองดูอะไรเนาะวันนี้
ดูสนามเด็กเล่น
โอ้นี่เหรอสนามเด็กเล่น
ใช่
อุ้ยสวนหย่อมหรือเปล่านะนี่ <laughs> มีอะไรบ้างเอ่ย
Oh no! อันนี้คือเด็กน้อย ส่วนอันนี้คือหมีหมีหมีถือป้าย
อืม โอ้จริงๆด้วยจริงๆด้วย
อันนี้คือเป็ด แต่ว่า
เป็ดก็มี เอ้าเป็ดตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย อุ้ย
<laughs>
เอ้าข้างบนก็มีนะอะไรลูก
อืม คือนกอะไร มาแล้วเข้าอุโมงค์
โอ้มีอุโมงค์ด้วยจริงๆด้วยเข้าไปเลย
เข้าอุโมงค์ด้วยกันเฮ้ย
อืม
มีพีระมิดอีกอันนึง
ไหนพีระมิด
นี่
จริงเหรอโอ้ <laughs> มันหล่นอยู่ที่พื้นนั่นเอง ไปต่อเลย
แล้วหนูจะเหยียบพีระมิดนี่
โอ้ปั่นได้ไหมปั่นได้ไหม
มันได้อยู่
โอ้มีอุโมงค์ด้วยกำลังปลูกให้ต้นไม้เกิดขึ้น
โอ้ย
ไปต่อเลย อืมไปทางไหนทีนี้จะไปทางไหนครับไปทางนี้หน่อยนิดนึง ไปดูผีเสื้อสมุทรไหม เออใช่แล้วใช่แล้ว
เสื้อสมุด
ครับ
มีลิงด้วยนะ
อืม
มีลิงด้วยเดี๋ยวหนูพาไปดูลิง
เออไปดูโอเค นั่นเลย
ดูแต่ว่าอีกอันนึงเปิดทิ้ ไว้
อืม
อุ้ยดูดอกนี้สิ
โอ้ยดอกไม้สวยเลย
ดอกไม้ล่ม
อืม
ล่มไปแล้ว
ทางนี้ทางนี้ดูอะไรนี่ ทางนี้ทางนี้ เห็นยัง
ผีเสื้อสมุทร
เออใช่แล้ว
อันนี้คือ อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรนี่
คืออะไร จะบอกว่า
พระอภัยมณี
ไปพามานี่
พระอภัยมณีเป่าปี
ลงปูนี่ลงปูเอ้ยเจอลิงด้วย
โอ้ ไม่ใช่หลวงปู่สุนทรภู่
ลงปู ลิงลิงลิง
โอ้มีลิงจริงๆด้วย
ลิง
สามตัวเลย
ไม่ว่าจะตรงนั้นสิ
ฮะเอ้าทางนั้นก็มีอีก ไปไหนต่อไปไหนต่อครับ
ไปดูปลา
ดูปลาเหรอครับไหนวันนี้ปลาจะออกหรือยัง
มันหายแล้วแต่ว่าดินมันขึ้นมาอยู่
ออก โอ้
อีน่ะ
ต้องค่อยๆไปนะเดี๋ยวมันจะตกใจ
มันไม่มี
หืม
ไม่มี
ไม่มีปลาเลย เอ้าปลาไปไหนหมด
ดินมันบุบบุบไปกินอ่ะ
ไหนไหน
ดินมันบุบนะ
โอ้ย มันอยู่ข้างในนู่นปลาเห็นไหมน่ะ
ดินมันบุบบุบ
อืมนี่
ดินมันบุบบุบขึ้นไปเลย
น้ำมันขุ่นเลยเพราะว่าปลามันออกมาเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้แต่มัน
อืมไป
นี่ เอาแต่ว่าอีกอันหนึ่งเป็นอะไร
เอ้า <laughs> เอ้า ล้มหรือเปล่า
ล้ม
เฮ้ยน่าสงสารจัง อุ้ยเอาขึ้นไม่ได้หนัก
มันหนัก
อุ้ยไม่ได้หนักหนัก
ดูตรงนี้
อืมตัวนั้นยังตั้งอยู่
พ่อดูดูนี้
อืม
ดูตรง
อันนั้นคืออะไรนะ
นี่ ดูตรงนี้
โอ้ยเงาะนั่นเองเงาะป่า เอ้ยเงาะป่าเงาะป่า
ดูหนูนั่งที่ดูนะ
ฮะโอ้น้องพิมพ์จะนั่งเหรอลูก โอ้ <laughs> ทำอะไรโอ
เก้าอี้อีก
เก้าอี้มีให้นั่งด้วยเออ
ไป
อืม น้องพิมพ์เจออะไรเอ่ย
มันเป็นลูกบอลเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อนเจออะไร
มด
โอ้รังมด ลมพัดรังมดมันหล่นลงมา
ลองเหยียบมันเลย
หืม
ลองเหยียบมัน
มันไม่มีมดแล้วมั้งมดไม่อยู่แล้ว
ลองเหยียบเลย
เหยียบได้เหยียบได้ไม่มีมดแล้ว อืมนั่นรังมดจริงๆด้วยมันทำรังไว้ แล้วมันก็ ออกจากรังแล้วมันก็ลมพัดมันก็หล่นลงมานั่นเอง
อ้าวเจออีก
นะ อันนี้มดอันนี้มด อืมมดไม่เป็นไรข้ามไปเลย
เหยียบแตกหนี
อะ
เหยียบแตกเลย เฮ้ยพ่อเดี๋ยวก่อนนะ ขยะรถ
อืม <laughs>
ขยะรถ
ถังขยะแบบเป็นรถไงใช่แล้วครับ
อ่ะอุ้ยมีมดตัวใหญ่ด้วย
อืม
ดูตรงนี้สิมดเต็มมากเลย
อืม ไหน โอ้มีมดด้วยมีมดจริงๆด้วย
เต็มเลยมด เหยียบมดไปเลย ขึ้นขึ้นนี่อ่ะ นี่อ่ะ ค่ะ ขึ้น ได้น้องพี่แข็งแรง น้องพิมไป ไปดู สนามเด็กเล่น